ไม่ยอมไปกินเพราะจะดีนะ
กินล่ะ
น้อง
เบื่อว่ายมกะ
แค่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำเดียว
อยู่ไหมเธอไม่ดอก
ไปเลยค่ะ
เธอ สีเหลืองเนาะ
โอ้ทางยะแห้งเพิ่นนี่ว่ามีไฟนะ เพิ่นสิขึ้นไปทางเซ่ผู้ไปขี้เห่อเอาเพิ่นว่า กับสบายดีและก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเพชร เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยก็สิได้มาถ่ายทางให้เบิ่งเด้อ ทางที่เขาเฮ็ดมื้อก่อนนะเขาเฮ็ดตอนข้อยขึ้นป่านะ คือว่า ฝนมันตกไปเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันยากลำบากส่ำเลยคือมื้อนี้ก็ค่อยมาเอาซีนพี่น้องเอ้ยนี่ เอาซีนโง่ซีนโง่พูดหนึ่ง สองพูดก็เขาฟะเมอ เขาฟะเมอมีคนซื้อละเขาไม่ได้มาเอานะเพราะว่าทางมันโหดแห้งก็ละ ตอนค่อยมานะค่อยไปถ่ายให้เบิ่งนะเดี๋ยวตอนเมอสิถ่ายให้เบิ่ง ขนาดรถจักรเขายังป้าอยู่พีนะจากยาสำเร็จแล้ว สมโคตรย้างทางเดี๋ยวนี้นะ ค่อยมาเอาซีนกลับมาเอามะพร้าวมะพร้าวอยู่บ้านบึงพี่ ต้องบอกเลยว่ามือแห้งทางนี้ ใช่ได้แต่รถมันเป็นห้อยน้ำ มันก็เลยพอไปได้ กลับมีแม่นไปสบายเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาพอไปได้ ทางเฮาหมู่บ้านได้อันนี้ทางบ้านต่อบ้าน ยะแห้งกว่าทางไปป่าอีก ชาวบ้านพาเดียวซอยเดียวเพชรนะแต่ฝน มาผู้ดีเสพร้อมไปท่านได้เที่ยวพ่อพี่ลึก โอ้ย เกือบรูนแล้วพี่น้องเอ้ย โหดแห้งเลย ยากกว่าเก่าอีกบัดนี้นะ ตอนมีเฮ็ดทางนะพอไปได้พี่น้องเอ้ย บัดเดี๋ยวนี้นี่จะไปเยอะมากอะ ขึ้นยากแล้วนะ จะเที่ยวหาบ้านต่อบ้านนี่กัน คือขี้ตมนี่มันเหนียวแห้งใช่ไหม <laughs> เพิ่นดึงรถซอยเมื่อกี้นี้โอ้ทางยะแห้งเพิ่นนี่ว่ามีไฟนะเพิ่นสิขึ้นไปทางเซ่ผู้ไปขี่เฮอเอาเพิ่นว่าเอารถเสื้อเฮอความก็มีค่าใช้จ่ายน้อยนึงเสื้อเฮอก็ได้แต่กลับไปทางพุ้นดีกว่าเพิ่นว่าโอ้หอยโล้นนี่เห็นกระติกแล้วเอาคือมีหอยอันทางเละอยู่นี่เนาะขนาดเขาเจ้าจะไปเมืองเขายังขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นบางหันแหละขึ้นไปทางไม้ไปทางน้ำเซดีกว่าขี้เห่อเพิ่นว่าทางหญ้าแห้งผ้าเอามะพร้าวกะเฮ็ดพี่เลยนี่ห่อส้มพี่เลยอีแล้วนี่
ส้มหมูป้า
ส้มหมูป้า
ที่แม่เป็นซื้อมื้อเช้านี่
ซื้อเอา <laughs> ไปป่าไปได้กับเขาผู้อื่นเขาได้ถือแหวมาแล้วก็ซื้อเอาพี่น้องเลยอันนี้นะซื้อพูดละ25,000กีบ
คือ สองพูด
สองพูดพอดี50,000กีบนะอันนี้นะกับปิ้งกินได้น้อยนึงมื้อนี้นี่ซื้อซีนพร้อมพูดนึงอันนี้200,000พี่น้องเลยซีนโง่กับมีเพมีพี่เลยนะ
แปดหกสิบ
อ้าวพ่อพืชแล้วนะ
ได้เท่าเลยนะหน่อย
หก
ฮะ
เจ็ดสิบ
ได้จังห่อนับเป็นบ่
หก
นับเป็นหรือไม่เป็น
เจ็ด เป็น
ไม่เป็น
นับหนึ่งก็ลูก
เป็นยู หนึ่งสองสี่ห้าหก
โอ้ยบ่ไกลหลายนึงยังโง่
1 2 4 6 7
เจ็ด เจ็ด
7แล้วพี่เลอ7แล้วพี่เลอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอีวันนี้
หกเจ็ดแปด
นับก็ไม่เป็นโอ้ยกันดีก็ได้
นับเป็นเหรอ
นับเฉลอเป็นนะนับเบิ่งดูเอานับเบิ่งดูเอานับเบิ่งดู
สอง
สองนะชิเลอ
สี่ เออพอตัวนะ 6 7 8 6
น้าน้อยเขาเปิดพินแล้วอยู่วัดพุ่นได้ยินมาเจ้า
ใช่
เขาจะเอาบุญ
โอ้ไป
ไปเชื่อ
ไป ไปเอาบุญ
ไปเอาบุญ
เราจะเอามาได้เออได้
ฮะ
เอามาได้
เอาเชื่อมาเฮ้อเชื่อมา มาเฮาเทิร์นแล้วก็แบ่งเครื่องอีพี่น้องเอ้ยปั่นเดียวกินนะก็ผู้ละแสนบัดนี้ ผู้ละแสนกีบ ก็มาขางหม้อต้มน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ ต้มน้ำสิมาโละเพแล้วก็ โละซีน เอ็ดซอย ซอยจุ่มกินมื้อนี้นะ เดี๋ยวสิมานับเบิ่งส้มหมูนี่ว่ามันได้จากห่อนะ2 4 6 8 10 12 13 14ห่อประมาณนี้แหละพี่น้อง ห่อกับมีใหญ่คือเอ็ดอยู่ป่านะเพราะว่าเอ็ดอยู่บ้านบะตองมันหลาย ก็ซุกไปแล้วก็ซอยแล้วแล้วค่อยกะเบทายเขาเบิ่งซ้ำ
จะมันจิ้ม
ก็สีประมาณนี้ละ
จะเป็นบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าน้ำเดียว
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้า ส่วนเธอที่สองนะเธอที่สามหมดพี่น้องเอ้ย <laughs> คือกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้นะกินข้าวพร้อมครอบครัว
มากินเด้อแม่น้อง
ถ้าจะดีเพิ่นกะ คือเพิ่นขึ้นฮอดพอเนาะ กะบีไก่เดียวก็พอเลย
แม่น้องมากินเลย
ครับ
แซ่บ
ครับน้ำต้มนะ ครับน้ำต้มขอปรุง ต้ม
ของพ่อค่ะแม่กระทัดละอ้อมากเนาะคือเพิ่นอยู่ในเพิ่นเอ็ดเบีอยู่
โอ้ยชุดลายพวก
หลายคนละ
รอบไหมจะเนี่ย
เอ้ยเบิ่งข้าวอยู่
ไม่
นี่กับมื้อที่สองพี่น้องเอ้ย สิมากินส้มปิ้งห่อส้มกินกับน้องจันดี จันดีกับเฝ้าอยู่สบายดีด้วยลูก
สบายดี
เยอะส้มหมูป่ะนี่นะ แม่ไปเชื่อซะ
ไปจ้าตู้
ไปสาธุ <laughs> ลงวัดบ่
งาน จังหวัด วัด
จันดีนี่เพิ่นจะไปเบิ่งอันนั้นได้มื้อนี้ได้ จะไปเบิ่งเผื่อน้อยส่งเฮอบ่ ส่งเฮอ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอยู่บ่ อย่าเบิ่งส่งเฮอ <laughs> ผมก็พกหน้าลูกสาวกันนะ
ไปจันตัดเร็วร้อนเลย
<laughs> ร้อนโลดว้าเนาะผมร้อนก็มีคือผู้หญิงแล้ว คือผู้ชายแล้วผมร้อน เป็นจะแซ่บอยู่ว่าส้มหมูนะส้มหมูป่านะ หมูป่าก็ซื้อเอาน้อยๆเนาะ มีได้อีพอไปผัด มีม่าน <laughs> นะได้ละสุกละ เพราะว่าปีงเหิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจานมาหน่อยเอาจานมา นี่ได้จานนี่ นี่เด้ เด้จาน มามา เอาปกลง หิวตุกข้าวมาหน่อยเอาติ๊บนึงลูก เสือได้อยู่บ่เอาติ๊บนึงเพื่อเราเอาหลายก็ได้
เขากินหลาย
กินหลาย <laughs> ของกินก็มีอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ห่อส้ม หมูป่าสองห่อแล้วก็แจ่วป่า เออเอาติ๊บนั่นแหละ แพ้อยู่บ่ มา <laughs> แม่ติ๊บข้าวใหญ่แท้ มันจะแซ่บอยู่บ่เนาะ
เอา เข้าล่องไหม
ฮ้อนนะ
นี่ได้ฮ้อน
ฮ้อนล่ะ
อะไร
ห่อน้อยๆน้อยๆเนาะชมนี่กัน แซ่บอยู่หน่อยมันคิวปะ แซ่บ โอ้โห
มีไป
ครับ
มีไปบ่ดี
ไม่ไป
นะดินมีดีนี่ละไปเอาไม่เอาเงินเลยเอา ลงไปพ่อแห้งมึงเที่ยวกูขึ้นไม่ได้ เอาเงินนะ
มา กินมา เดี๋ยวแกะเอา แกะผู้เดียว
แกะผู้เดียว เป็น
แซ่บแล้วอันนี้ก็ได้ ส้มนี่ก็ หลุดมือครับ
โอ้ยได้เลย นี่
กินข้าวสองพ่อลูกมื้อนี้ก็ได้ กินกับจันดีสองคน
ลาดได้ลาดได้
ได้บ่
ลาดได้
อันนี้นี่เบอร์มะยมได้ กินได้
อ้าว อยากอายก้องจะดีนะ มาอยู่ครั้งนี้ ดีอะ อายก้องเลยจะ
อายก้อง
เอาแหว กินแน่ อย่า เว้ย ยอมไปกินทอดจะดีนะ
กินล่ะ เบอร์มะยมกะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำเดียวเด้อ เมื่อยกินละหากระโซน โซนไหม
ตำมะฮุ่งแม่น้อง ตำมะฮุ่งชื่อแม่จะได้กิน
ตำมะฮุ่งมาเถอะหน่อย ส้มหมู
เออ ตำมะฮุ่งนะ
ส้มหมูกับแจ่วปลา พร้อม นะ
สวัสดี เขาลงเลยเชียว
เขาลงเชียวละ กินครับโนโน่ก่อนนะ
จ้องนะ มันเจอคือเฮา มันชื่อเอา เชื่อ
เธอไปแล้ว
อยู่ไหนเธอไปดอก
เธอไปเลยค่ะ
เชื่อสีเหลืองเนาะ
เชื่อสีเหลือง
แบกนี่พอ แบกนี่
มีแล้วอยู่เฮินตึกกระนบ อยู่เฮินกระนบเลย
คือพูดนก
อิ่มนี่ไปเชอ
ลิ้นนี่เฮินนี่
ลิ้นอยู่เฮินนี่ มีเบิ้งบ่สงเฮินนะ
เบิ้ง ไป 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 ไป
เขาทันได้สงสายพุ้น เขาขึ้นมาตะวัดพุ้น จังสงนะ เว้นเป็นบ่กระโตกนะ อิ่มตำลังเว้นกระโตกพร้อม <laughs> หันแล้ว อันนี้ก็รถเพิ่นได้ อันนี้พี่น้องเอ้ย กินได้ไหมน้ำ น้ำมาลิ้นแล้วเอารถพัด <laughs> ลืมมากินน้ำ น้ำกินน้ำอุแบบยังอยู่แถวบ้านนอกบ้านนาอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บางเฮือนก็มีตู้เย็นนะ เขาใช้ตู้เย็นก็กรอกน้ำเย็นไว้กิน แต่คอยกะยังมีตู้เย็นนะเฮือนนี่นะ จะไปเช่นนี้จะดี
ไปบนยังไง
ไปพุ่นช่วงเฮ้อ มีบ่เขาบ่ได้โซกได้วันนี้นะ มีเซอร์
ไป
ฮะ จะดีเพิ่นมีเซอร์นะ เดี๋ยวค่อยสิเพื่อพาเพิ่นไปเบิ่ง เพิ่นมีเซอร์เด้ ไปเบิ่งเขาเฮ็ดเธอไฟเลยพี่น้องเอ้ยมื้อแลงเขาสิไหลเฮอไฟได้ ฮอดโรงเรียนละน้อยแม่นบ่โรงเรียนนะ <laughs> แม่นเพิ่นเป็นอันนี้ <laughs> คือมีแต่ควายถึงว่านา ข้อควายไว้นั่งหน่อย โอ้ เห็นแล้วจะดี <laughs> เห็นแล้วว่าเขาสูงเฮินนะมีบ่ เสือพอว่าบัดนี้ เขาไม่ได้ชงมื้อนี้นั่น เฮอไฟกะเขาทันได้เอ็ดซ้ำ ได้เห็นนะน้ำเซกะ โอ้ คือรถจักรก็เข็นว่าเสื้อเยอะความกับเอาเสื้อเฮอแบบนี้แหละความท้านะพี่น้องเอ้ย จันดีก็ถือขี้โต๊ะถือคำเงินเพิ่นขี้โต๊ะเยอะมาคุณจงเฮอเพิ่นเอาเฮอมาชิเลยบ่ได้ มีแต่เขามาเฮ็ดเฮอไฟพี่น้องเอ้ย เฮอไฟก็เฮ็ดทันแล้วสำได้หากก็เอาโกโก้ยมา โกโก้ยมาเฮ็ดเฮอไฟไหลมื้อแรกนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นประเพณีเด้ หลายคู่ปีพี่น้องเอ้ยเวลาห่อข้าวซากไงนะ ไปขึ้น
ไปแล้วติกองแล้ว
เลิกนี้จะไปไรลอยกระทง
อืม
กระทงจันดีก็ได้ <laughs> แม้เพิ่นเอ็ดเธอ <laughs>
ไปดี
ไปดีเรื่อยๆเนาะ
ก็กลับไปอุ่นจงเออ
ไปลอยกระทงเคยไปจันดีนี่ไม่เคยไปจากเธอได้ลอยกระทงนะมื้อนี้สิพาเพิ่นไปเบิ่ง
ก็ ไอจงอี
ไอ้ส่งอี
อืม
ไป
ยันดูเกอร์กะ
จันดีพอเธอพอโอมบัดนี้เบิ่งได้เข้าไปนะ ไอ้กูหลังเยยๆสิพี่น้องเอ้ย มาหลายนะ พาเดี๋ยวหลังลง ลอยกระทงจันดีกะย่างกับแม่ย่างลงพี่น้องเอ้ย ผู้ขี่รถไถลงกระหลายอยู่นะ แต่ซุมเฮานี่พาเดี๋ยวย่างลง
ตันเนี้ย
หมู่เยยเยย ทางมันยากนะ จันดีกับแม่เพิ่นก็ได้กระทงอันเดียวดอก เพิ่นจะไปเบิ่งนะ โอ้ ทางหลังพวกกระหลายใช่ไหมคน มาฮอตเซ่พอดีพี่น้องเอ้ย คนกระหลายขนาด โอ้มีแต่
ขนาดทรมานหมดนะ
ไฟ เห็นเลยจันดีกลางเว้นก็มากลางคืนก็มา กลางเว้นก็อยู่มาเบิ่งทรงเฮอ มีแต่เขาเฮ็ดเฮอไฟแหละ ไปเบิ่งเฮอไฟใหญ่บ่น้อย ผู้เห็นแล้วบ่นั่นได้เฮอไฟใหญ่
สบายดีด้วย
โอ้ที่ก็มาที่
สบายดี
<laughs> เวนเดี๋ยวนะ
ว้าย
<laughs> ลิงกินชายแล้วบ่เนี่ย
ลิงกินใช่เสย ว่ากับพ่อผมได้แล้วเด้อ
อยู่เตอร์ผู้กระหลายอยู่ทุกคน ไปได้สองอันแล้วจันดี
ได้สองอันแล้วเนาะ
ของเพื่อนนี่
ของพ่ออันนั้นนะ
<laughs> มีผู้มาฟ้าละ
ดัง
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
ไปละอันเข้าไปละ
มาพอไปยอเฮ้อเจอเขากันเด้อ การนี้จะยอเฮ้ออย่าไปเลยแน่ เฮอไฟพี่น้องนะเฮอไฟใหญ่
เฮาแน่โอ้ย เฮ้ยออดเยอะ ใช่เลย
เดี๋ยวสิไปไต่ เทนไต่ทูบเซอร์เฮอไฟใหญ่ก็พี่น้องเอ้ย ไฟก็ไม่มีนะ มาต่อเอาอยู่นี่ละ
น้องไม้มาชื่อแล้ว
คนลงมาบักหลายๆก็ยังลั่งลงมาเต็กอยู่เลยพี่น้องเอ้ยซ้ำเอาบุญใหญ่พุ่นละ คือลอยกระทงนี่ก็บ้านเพื่อบ้านมันนะ คือแต่ละบ้านก็ลอยหมดเซอันเดียวไว้แหละ ตีๆนุแห้งๆ กองตุ่มอยู่ทางนี้กองห่างอยู่แต่ผู้ เขาไปแกล้งเธอได้มื้อนี้ก็แกล้งอยู่ บ้านนาย้อนก็ซุ่มผู้หญิงได้ที่หนึ่ง กระทงนี่ก็ส่วนหลายแม่นมีผู้คนผู้ที่มา มีฮอดผู้พี่น้องเอ้ย หมด คือบังไฟกับโป้ ไหลไวขนาดเวลาปล่อยแล้วก็ได้ โอ้ยังอยู่บ่ หามเฮอขึ้นแล้วบัดนี้ แต่ยังสิมี การส่งเฮอได้บ้านนี้ก็ได้ ประมาณวันที่2พี่น้อง เห็นไม่มีอันผิดพลาดนะ ยางมือแซ่บๆเพราะว่าทางมันหยะแห้ง สับไปเอาบุญพี่น้องเอ้ย เป็นได้เลยวะ ไม่ลอยช้ำกระทงกะ <laughs> จันดีกับแม่เพิ่น จันดีย่านบังไฟดอกไม่เคยเห็น
ไม่ได้ลอย
ไปได้ลอยช้ำกระทงกระตกเจอค่อยกระหาสุเพิ่นไม่เห็นคนหลาย
คนหลาย
โอเคบัดนี้ซุมเฮากะมาฮอดเทิร์นละ สันคลิปนี้ค่อยกะสิได้ขอท้ายให้ทุกท่านเบิ่งซำนี้เลยกะขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและกะรับชมเป็นกำลังใจให้ครับซองบ่าวเพชรและกะกดไลค์กดแชร์ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ทุกคน